อ่ะเปิดภาพมาคลิปนี้ หลังจากคลิปที่ผ่านมาก็ได้ ไป ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ของเพื่อนอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องบ้านนี้ เสร็จจากการไปทำบุญแล้วครับผมบัดมาถึงบ้านจะเดินทางต่อครับพี่น้องผมบ้านนี้ จะออกไป ร่วมงานขาวดำนะเพิ่นก่อนครับพี่น้องผมเนื่องจากว่ามี คนในหมู่บ้านครับพี่น้องเพิ่นก็ได้จากไปนะครับผม เมื่อนี้เพิ่นก็จะไปทำการส่งสการนะครับพี่น้องแล้วจะออกไป ร่วมงานขาวดำน้ำเพิ่นครับผมอยู่ที่วัดนะครับผม อ่ะก่อนอื่นก็สวัสดีทักทายพี่น้องสู่ผู้สู่คนอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม ช่วงนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆอีกคือเก่าคือเดิม พอๆกันช่วงนี้ก็บรรยากาศตอนบ่ายๆครับพี่น้องผม วันนี้สิไปร่วมงานนะเพิ่นอีกก่อนครับพี่น้องผมหลังจากที่ไป อ่างาน ทำบุญขึ้นบ้านใหม่แล้วครับผมบ้านนี้ไปงานขาวดำกันครับพี่น้อง ช่วงระยะเดินทางพี่น้องชมบรรยากาศ วิถีชีวิต ความเป็นอยู่ พี่น้องบ้านเฮาครับผม บรรยากาศยามกลางเว็นครับพี่น้อง เงียบสงบครับพี่น้อง บรรยากาศคนอีสานบ้านเฮาช่วงกลางเว็น ก็จะเงียบจังซี่แหละครับพี่น้องเบิ่งความเป็นอยู่ นี่คือบ้านของพ่ออุบลครับผม ถนนก็จะเป็นถนนคอนกรีตครับพี่น้องคอนกรีตแน่ลาดยางแน่ครับผม เบิ่งบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศในหมู่บ้านนะครับผมนี่เป็นทางรอบบ้านครับพี่น้อง ถนนเส้นรอบหมู่บ้านนะครับผมก็จะออกไปวัดนะครับผม มื้อนี้เอาซาเล้งมาครับพี่น้อง เบิ่งเขาป๊อดโตเขาเพิ่นอยู่หน้าติดกับบ้านครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นถนนลาดยางครับพี่น้องถนนลาดยางเพิ่งทำเสร็จบ่ทันนานนี่ครับผมเนี่ย ไปไปครับพี่น้อง ไปร่วมงานกับเพิ่นจักหน่อยก่อนครับผม เป็นงานขาวดำ นะครับผมโอ้งานหลายครับพี่น้องช่วงนี้ จักงานหยังต่องานหยังครับผม ตอนนี้ถูกรับเชิญหลายพี่น้องเอ้ยแทบสิบ่มีเวลาอยู่บ้านนะครับผม เบิ่งบรรยากาศไปนำครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศข้างทางไปนำ ในช่วงระยะเดินทางครับผม ตัวทางนี้ก็จะเป็นทุ่งนา เอางัวเอาควายมาผูกมาล่ามครับผม ทางด้านนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านครับพี่น้องด้านนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับผม เพิ่งเนี่ยพี่น้องความเป็นอยู่บ้านเพิ่นออกไปอยู่ไร่อยู่นาเด้ครับผมออกไปอยู่ทุ่งนา บ่มีคนอยู่ครับผมติล่ะ ปลูกบ้านไว้ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยก็ปล่อยถิ่ม รกร้างไปเบิดครับพี่น้องผม เบิ่งถนนหนทาง ก็บ่ลำบากครับพี่น้องถนนก็ถือว่าดีโอเคนะครับผม ทางเทศบาลเพิ่นก็มาพัฒนา ถือว่า อ่า ถนนก็ดีขึ้นครับพี่น้องสะดวกสบายอยู่ครับผม นี่ครับวัดก็อยู่ด้านหน้าครับผมก็อยู่บ่ไกลนะครับผมวัดก็อยู่ท้ายบ้านนะครับผมอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ อยู่ท้ายบ้านนะครับผมท้ายหมู่บ้าน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีต ขึ้นไปหาอีกเส้นหนึ่งครับผมเป็นเส้นกลางบ้านซึ่งเส้นนี้พ่ออุบลก็ได้เฮ็ดนะครับผมนี่ พ่ออุบลเป็นผู้เฮ็ดกับเพื่อนนะครับผมช่วงไอ้ ที่รับเหมาก่อสร้างครับผม ไปไปครับพี่น้องใกล้จะถึงวัดแล้วครับผมบัด ใกล้จะถึงแล้ว โอ้บ่ได้มาจากเทื่อแถวนี้ ต้นไม้ขึ้นเต็มเบิดถนนหนทาง ติดธงชาติไทย สะบัดอยู่หน้าบ้านสวยงามครับผม วัดที่ผมเคยพาพี่น้องมาเบิ่งแล้วครับผมวัดที่ตอนเพิ่นจะมีงานกฐินนะครับผม วัดวิเศษไพศาลครับผม ซึ่งหลังคา อ่าตรงศาลาการประเรียนกับมีพญานาคแล้วครับผมที่ผมถ่ายพี่น้องเบิ่ง คลิปก่อนๆพุ่นแล้วครับผม เนี่ยทางด้านในก็จะมี เอ่อกองกฐินหอกฐินครับผมเตรียมจะจัดงานนะครับก็เลยมีงานขาวดำนะครับผม มีงานขาวดำ ตรงนี้ก็จะเป็นหอกฐินแต่ว่าท่านไม่ยังดอก ครับผม ไปทางด้านผมก็จะเป็น เมนนะครับเมน ที่จะทำการฌาปนกิจศพนะครับพี่น้องเราไปหาจอดทั้งวีก่อนครับพี่น้องผม มาถึงแล้วครับพี่น้องเนี่ยคือวัดนะครับวัดวิเศษไพศาลตรงที่ จะจัด ทำการฌาปนกิจนะครับผม พี่น้องก็มาคนหลายปุ๊บพี่น้องไปเบื้องหน้างานกันครับผม ไป จอดรถไปนี่ไปเบื้องหน้างานกันครับพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นหอระฆัง หอระฆังกับทาสีใหม่ เฮ็ดสีใหม่เลยครับผมเนี่ย นี่ละศาลา การประเรียนนะครับผม ที่ผมได้พาพี่น้องมาเบิ่งในคลิปที่ผ่านมานะครับผมไปไปพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศในงานน้ำกัน มีคนเยอะไหม ทั้งผุนเป็นต้นโพธิ์ไง ไปทั้งผุนก็จะเป็นโล่งคั่วครับพี่น้องที่พี่น้องเคยเห็นน่ะ ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ก็เป็นศาลาการประเรียนที่ผมพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งนั่นแหละ นะครับด้านใน นะครับผม
ในบ้านวางไว้ใส่บู
นี่แหละบริเวณวัดก็ประมาณนี้ครับผมไปทั้งปีก็จะเป็น ห้องน้ำมาทั้งปีก็จะเป็น เอ่อ ศาลาธรรมสังเวชนะครับพี่น้อง สถานที่บริเวณงานครับผมกำลังจัดเตรียมอยู่เพิ่งออกมาจากในบ้านนะครับพี่น้อง นะครับผม ก็จะประมาณนี้แหละครับพี่น้องคนก็บ่หลาย ก็จะมีแต่คนในหมู่บ้านนะครับผม ที่ออกมาร่วมงาน
เดี๋ยวผู้ใดใจบุญก็จะซื้อแล้ว
นะครับ นี่ครับบริเวณงานก็ประมาณนี้ครับผม โอ้เพิ่นกำลังจัดเตรียมอยู่ครับพี่น้องผม จัดเตรียมงานอยู่ครับพี่น้องผม คนก็อาจจะมาว่าท่านครบก็มีนะครับผมเพราะว่าเพิ่งออกเคลื่อนย้ายออกมาจากในหมู่บ้านครับผมเพิ่งจะมาถึงยังบ่ทันเรียบร้อย นะครับผม ครับผมบัดนี้มาถึงงานแล้วนะครับผมก็จะเตรียมเข้าไปร่วมงานกับเพิ่นครับผม เข้าไปในบริเวณงานสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปซ้ำนี่ครับผมได้จังพอกันไหม ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมที่รับชมคลิปให้ เดี๋ยวพอกันไหมครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้โชคดีสู่หูทุกคนครับผมสวัสดีครับ